สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RK Love Series ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตำนานราชามังกรตอนที่ 8 พันหลอม เห็นหรือยังทักษะภูตแรกของข้าก็คือคมมีด ข้าเสียเงินเพิ่มอีก10,000เพื่อให้ท่านผู้ปลุกวิญญาณช่วยเลือกวิญญาณภูตให้กับข้า วิญญาณภูตของข้าก็เป็นมีดเช่นกัน จึงหลอมรวมเข้ากับดวงจิตภูตของข้า คมมีดของข้าสามารถทำลายได้ทุกสิ่ง ถังวูหลินขมวดคิ้วเล็กน้อย ทำไมเจ้าช่างพูดมากเสียจริง ว่านหยุนเชาถลึงตาโต ถึงขั้นนี้แล้วเจ้ายังกล้าว่าข้าพูดมากอีกหรือ ข้าแค่กลัวว่าจะทำให้เจ้าได้รับบาดเจ็บ รีบยอมแพ้เสียเถอะ แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป ไม่เช่นนั้นเจ้าอาจจะต้องเจ็บตัวเพราะคมมีดของข้า เขาพูดพลางพลิกมือแล้วเหวี่ยงแขนออกไป เมื่อคมมีดตัดผ่านต้นไม้ก็ทำให้ต้นไม้ต้นเล็กที่ใหญ่ประมาณขอบปากถ้วยถูกฟันขวางจนขาด แววตาของถังวูหลินนิ่งสงบ ต้นไม้ก็มีชีวิตเช่นกัน อยู่ดีๆ ทำไมต้องไปฟันจนขาดด้วย ว่านหยุนเชาเหมือนกำลังจะกล่าวอะไรต่อ ก็เห็นวงแหวนที่มีแสงสีขาวปรากฏและลอยขึ้นจากเท้าของถังวูหลินเช่นกัน หญ้าสีฟ้าที่มีลักษณะเป็นเถาวัลย์จำนวนมากงอกออกมาจากมือของเขา หญ้าสีฟ้าที่มีลักษณะเหมือนเถาวัลย์เหล่านี้ไม่ได้พุ่งใส่เขาโดยตรง แต่กลับลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้า จากนั้นเสียงร้องดังลั่นจนระคายหูก็ดังขึ้นกลางป่าผืนเล็กแห่งนี้ โอ๊ย เจ็บเหลือเกิน ถังวูหลิน เจ้าโกงนี่นา ถ้าแน่จริงก็เข้ามาใกล้ๆข้าสิ โอ๊ย โอ๊ย ข้ายอมแพ้ ข้ายอมแพ้ก็ได้ หญ้าสีฟ้าของเจ้าใช้แบบนี้ได้ด้วยหรือ เมื่อทั้งสองคนเดินออกมาจากป่าผืนเล็กนั้น ว่านหยุนเชาก็มีสภาพหน้าบวมและเขียว บนตัวก็เต็มไปด้วยร่องรอยจากการถูกแส้ฟาด ถังวูหลินยังไม่สามารถควบคุมหญ้าสีฟ้าของตนได้ดีสักเท่าไหร่ หลายวันมานี้เขาตามหาน่าเอ๋อมาโดยตลอด เขาละเลยแม้แต่การฝึกสมาธิไปบ้าง แต่สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้มีผลกระทบกับเขาที่เขาจะควบคุมให้หญ้าสีฟ้าฟาดลงไปยังตัวว่านหยุนเชาโดยตรง ทั้งคู่ต่างก็ยังเด็ก ยังไม่รู้จักทักษะการต่อสู้อะไร หญ้าสีฟ้าแสดงให้เห็นถึงจุดเด่นที่ยิ่งยาวก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น คมมีดบนมีดสั้นของว่านหยุนเชาก็ออกห่างจากตัวเขาไม่ได้ ตัวเขาเองก็ไม่มีทักษะการต่อสู้ ผลการต่อสู้ในครั้งนี้จึงสามารถคาดการณ์ได้ไม่ยาก ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เมื่อมีทักษะภูตแล้วข้าควรจะต้องสู้เจ้าได้ถึงจะถูกสิ ว่านหยุนเชาโวยวายกับถังวูหลินที่บัดนี้กำลังพยุงเขาขึ้น ถังวูหลินกล่าวอย่างอารมณ์เสีย อาจารย์หลินเคยบอกแล้วว่าดวงจิตภูตของเจ้านั้นเหมาะกับการสู้ประชิดตัว เหมาะที่จะเอาดีทางสายโจมตีเร็ว เจ้าอ้วนถึงเพียงนี้จะเร็วยังไง ว่านหยุนเชากล่าวอย่างไม่ยอมแพ้ แล้วเมื่อกี้คมมีดของข้าฟันโดนหญ้าสีฟ้าของเจ้าแล้วทำไมถึงฟันไม่ขาดล่ะ ถังวูหลินกล่าว นี่เป็นลักษณะพิเศษของหญ้าสีฟ้าของข้า ก่อนที่พลังวิญญาณของข้าจะหมด เจ้าฟันไม่ขาดหรอก ว่านหยุนเชาเงยหน้าแล้วตะโกนขึ้นฟ้า ข้าจะลดน้ำหนักแล้ว ข้าจะต้องโจมตีเร็วให้ได้ ถังวูหลินกล่าวว่า คืนนี้ที่บ้านเจ้ากินอะไรกัน รู้สึกเหมือนจะเป็นขาหมู หลังจากที่ส่งว่านหยุนเชาที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกลับถึงบ้านแล้ว ถังวูหลินก็รีบมุ่งหน้ามาที่ห้องทำงานหมางเทียน สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจคือวันนี้หมางเทียนมารอเขาอยู่ในห้องตีเหล็กของเขา อาจารย์ ถังวูหลินกล่าวทักทายหมางเทียนด้วยความเคารพ นับตั้งแต่วันที่เขาได้รู้ว่าอาจารย์ของเขาเป็นผู้ใช้ภูตระดับอาจารย์ภูตสี่วงแหวนที่แข็งแกร่งเป็นต้นมา เขาก็เคารพนับถือหมางเทียนยิ่งกว่าเดิม หมางเทียนพยักหน้าและกล่าว เรียนจบแล้ว ถังวูหลินกล่าว อืม เรียนจบแล้ว หมางเทียนกล่าว เจ้าจะเข้าโรงเรียนขั้นกลางที่เมืองตงไห่ใช่ไหม ถังวูหลินกล่าว ใช่แล้ว ข้ากำลังจะบอกท่าน ว่าเมื่อข้าไปเข้าเรียนที่เมืองตงไห่แล้ว ก็จะไม่ได้เรียนตีเหล็กกับท่านแล้ว หมางเทียนกล่าวอย่างเรียบเฉย ข้าเพียงแค่ชอบความสงบของที่นี่ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่ไปจากที่นี่ ความจริงงานที่พวกเรารับมาทำล้วนมาจากเมืองตงไห่ เจ้าจะหยุดเรียนการตีเหล็กกลางคันไม่ได้ ข้ามีห้องทำงานที่เมืองตงไห่เช่นกัน ไว้ข้าจะให้ห้องตีเหล็กเจ้าหนึ่งห้อง แล้วข้าจะคอยไปให้คำชี้แนะเจ้าเป็นระยะระยะ ถังวูหลินรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาทันใด อาจารย์ ท่าน หมางเทียนจ้องมองถังวูหลินด้วยแววตาเป็นประกาย เมืองตงไห่เป็นเมืองใหญ่ที่แท้จริง ไม่ได้เป็นอย่างเมืองอ้าวหลาย ก่อนที่เจ้าจะไป เจ้าต้องผ่านบททดสอบของข้าให้ได้เสียก่อน ไม่เช่นนั้นแล้ว เจ้าก็จะไม่มีสิทธิ์ในการเรียนตีเหล็กกับข้าที่เมืองนั้น บททดสอบ ถังวูหลินทำหน้ามึนงง อาจารย์ บททดสอบอะไรหรือ หมางเทียนแววตาเป็นประกาย พันหลอม ถังวูหลินกล่าวด้วยความดีใจ อาจารย์ ในที่สุดท่านก็ยอมสอนการตีเหล็กพันหลอมให้ข้าแล้วหรือ หมางเทียนพยักหน้า หลังจากที่เจ้าหลอมรวมกับวิญญาณภูตแล้ว กำลังของเจ้าก็เพิ่มมากขึ้น น่าจะสามารถตีเหล็กพันหลอมได้แล้ว ขอเพียงเจ้าทำการตีเหล็กพันหลอมสำเร็จหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าเจ้าผ่านการทดสอบของข้าแล้ว ในขณะที่เขากล่าวสิ่งเหล่านี้ ในใจของเขาก็มีความรู้สึกแปลกประหลาด เขายังจำได้อย่างแม่นยำว่าในตอนที่ตนเองเริ่มเรียนการตีเหล็กพันหลอม ก็มีอายุ 15 ปีแล้ว ระดับพลังวิญญาณก็สูงกว่าขั้นที่ 20 เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้นดวงจิตภูตของเขาก็คือค้อนแห่งพสุธาที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลังอยู่แล้ว เมื่อเขาตีเหล็กพันหลอมสำเร็จตอนอายุ 15 ปี ก็ถูกยกย่องให้เป็นอัจฉริยะในแวดวงการตีเหล็ก น่าเสียดาย อาจารย์เรามาเริ่มกันเลยหรือเปล่า เสียงตื่นเต้นดีใจของถังวูหลินทำให้หมางเทียนสะดุ้งตื่นจากห้วงความทรงจำในอดีต ช้าก่อน ข้าจะพาเจ้าไปทดสอบกำลังของเจ้า หลายวันมานี้เจ้าทำอะไหล่พลาดไปหลายชิ้น สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะเจ้าจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งก็เพราะเจ้ามีปัญหาในการควบคุมกำลังของตัวเอง หมางเทียนเฝ้ามองเขาอย่างเงียบๆ จึงรู้ถึงต้นเหตุของปัญหาของลูกศิษย์ ใช่แล้ว ไม่ใช่เพียงแค่หมางเทียน ตัวถังวูหลินเองก็พบว่ากำลังของตนเองมีปัญหาเช่นกัน หลังจากที่หลอมรวมดวงจิตภูตในวันนั้น เขาออกแรงเหวี่ยงแขนก็จะเกิดเสียงดังในอากาศ กำลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หลังจากนั้นเพราะเขาตามหาน่าเอ๋อมาตลอด บวกกับความเสียใจที่น่าเอ๋อจากไป ตัวเขาเองจึงไม่ได้คิดเรื่องนี้อีกต่อ ตอนนี้เมื่ออาจารย์เตือนเรื่องนี้เขาจึงได้ย้อนนึกขึ้นมา ก็นั่นน่ะสิ หลายวันมานี้ตอนทำอะไหล่ความผิดพลาดในหลายๆครั้งก็เกิดจากการใช้กำลังมากเกินไป หมางเทียนพาถังวูหลินมายังห้องตีเหล็กของตนเอง ห้องของเขาดูจะยุ่งรุงรังกว่าห้องของถังวูหลินมากทีเดียว เขาหาอุปกรณ์ที่ใช้วัดระดับกำลังในการตีเหล็กจากกองอุปกรณ์ที่วางรวมกันอย่างระเกะระกะ เครื่องวัดระดับกำลัง อุปกรณ์ประเภทนี้มีโครงสร้างไม่ซับซ้อน แต่ต้องใช้ความประณีตสูงมาก ถึงจะสามารถวัดระดับกำลังของช่างตีเหล็กได้อย่างแม่นยำ อุปกรณ์วัดระดับกำลังประกอบด้วยสองชิ้นส่วน ชิ้นที่อยู่ด้านล่างคือฐานรูปทรงสี่เหลี่ยม ข้างบนมีแท่งทรงกระบอก ข้างหลังเป็นแท่งโลหะสูงกว่า2 เมตร บนแท่งโลหะมีหลอดปรอทเส้นเล็กยาวอยู่ ในการวัดระดับกำลังของช่างตีเหล็กนั้น พวกเขาเพียงแค่ใช้ค้อนตีเหล็กตีแท่งโลหะข้างล่าง แล้วหลอดปรอทก็จะเพิ่มสูงขึ้นตามแรงตีนั้น และความสูงของปรอทจะบ่งบอกถึงกำลังของแรงตี ค้อนตีเหล็กที่ใช้ในการทดสอบถูกกำหนดให้มีน้ำหนัก100 จินเป็นมาตรฐานสากล เครื่องวัดระดับกำลังจะหักกำลังที่เกิดจากตัวค้อนตีเหล็กเอง ตั้งแต่ถังวูหลินมาทำงานที่ห้องทำงานหมางเทียน เขาก็จะต้องวัดระดับกำลังทุกปี ตอนที่เขาวัดระดับกำลังเป็นครั้งแรก กำลังการตีของเขาสูงถึง140 กิโลกรัม ในขณะนั้นเขาเพิ่งมีอายุ7 ปี เมื่อเขาอายุได้8 ปีก็เพิ่มขึ้นเป็น200 กิโลกรัม ถึงแม้ว่ากำลังที่วัดออกมานั้นจะเกี่ยวโยงกับความเคยชินที่เกิดจากการใช้ค้อนตีเหล็กเป็นอย่างมาก แต่การที่เขามีกำลังมากถึงเพียงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจยิ่งนัก เขายังไม่ได้ทำการวัดระดับกำลังตอนอายุ9 ปี วันนี้ถือว่าเป็นการวัดกำลังไปในตัวเลย เริ่มเลย แขนข้างซ้ายก่อน หมางเทียนยื่นค้อนตีเหล็กที่ใช้ในการทดสอบให้กับเขา การทดสอบระดับกำลังของช่างตีเหล็กต้องแยกวัดแขนข้างซ้ายและข้างขวา ถังวูหลินสร้างความตกตะลึงให้กับหมางเทียนตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาทำการทดสอบระดับกำลัง แขนทั้งสองข้างของเขามีกำลังที่สมดุลมาก กำลังที่เกิดจากแขนขวามากกว่าแขนซ้ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ถังวูหลินจับค้อนตีเหล็กไว้ในมือซ้าย ลายเกลียวที่อยู่บนด้ามจับประกบเข้ากับผิวฝ่ามือและตุ่มตาปลาได้พอดี ทำให้เขาจับได้ถนัดมือยิ่งนัก เขาสูดลมหายใจยาว แล้วจึงเอี้ยวตัวพร้อมยกค้อนตีเหล็กขึ้น พละกำลังจากทุกส่วนของร่างกายก็ราวไปกับรวมกันอยู่ที่แขนในทันใดนั้น ในขณะที่กำลังจะออกแรงตีไปนั่นเอง ถังวูหลินเพียงรู้สึกราวกับว่ามีพลังความร้อนพรั่งพรูออกมาจากส่วนปลายของกระดูกสันหลัง และกระจายไปทั่วทั้งกระดูกสันหลังในทันที ค้อนตีเหล็กถูกเหวี่ยงตีลงไปเต็มแรง พร้อมกับเสียงหวีดที่เกิดจากตัวค้อนเสียดสีกับอากาศที่ดังลั่นจนระคายหู ปึ้ง ปรอทในหลอดเด้งขึ้นทันที เสียงดังอื้ออึงทำให้ถังวูหลินและหมางเทียนต่างก็เกิดอาการหูอื้อไปชั่วขณะ หมางเทียนขยี้ตาของตนเองราวกับอยากจะยืนยันให้แน่ชัดว่าตนเองไม่ได้มองผิดไป ในตอนนี้เอง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในเครื่องวัดระดับกำลังก็ส่งเสียงแจ้งผลออกมา กำลังในการตี 483 กิโลกรัม เสียงจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เย็นเฉียบ แต่ถังวูหลินและหมางเทียนกลับตะลึงงัน ตอนวัดระดับกำลังในปีที่แล้ว แขนขวาของถังวูหลินมีกำลัง200 กิโลกรัม นั่นก็ทำให้หมางเทียนตกตะลึงและประหลาดใจมากแล้ว ตัวเลขนี้สูงกว่าค่ากำลังของหลงเก๋อที่เป็นผู้ใหญ่เสียอีก เวลาเพียง1 ปีกำลังของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าเท่าตัว และนี่ก็เป็นเพียงแขนข้างซ้ายเท่านั้น เด็กที่มีอายุเพียง9 ปีสามารถออกแรงจากแขนข้างเดียวด้วยพลังเกือบ1,000 จิน นี่คือพลังมหาศาลแต่กำเนิดที่แท้จริง แขนขวา หมางเทียนใช้ความพยายามอย่างถึงที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้ความรู้สึกหวั่นไหวปรากฏในน้ำเสียงของตนเอง ถังวูหลินสลับค้อนไปไว้ในมือขวาและสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง ในส่วนลึกของนัยน์ตาคู่นั้นเหมือนจะมีแสงสีทองสว่างวาบ เขาเอี้ยวตัวและยกแขนเช่นเคย พลังความร้อนเหมือนที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ก็พลันพรั่งพรูออกมาจากส่วนปลายสุดของกระดูกสันหลังอีกครั้ง ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังหวีดจากค้อนที่เสียดสีกับอากาศที่ดังจนระคายหูยิ่งกว่าครั้งก่อน และครั้งนี้เหมือนจะมีเสียงการปะทุของอากาศดังขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วย ปึ้ง ห้องทั้งห้องเหมือนจะเกิดการสั่นสะเทือนขึ้นเล็กน้อย ครั้งนี้หมางเทียนเป็นคนเริ่มอุดหูไว้ก่อน แต่แรงสั่นสะเทือนนั้นยังคงทำให้ห้องตีเหล็กสั่นไหวเบาๆ กำลังในการตี 543 กิโลกรัม 543 กิโลกรัม บัดนี้หมางเทียนตกอยู่ในภวังค์แห่งความตะลึง แม้ว่าเขาจะคาดเดาได้แล้วว่ากำลังของถังวูหลินนั้นเพิ่มขึ้นไม่น้อย แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเพิ่มขึ้นถึงระดับนี้ แขนทั้งสองข้างมีกำลังถึง1,000 จิน ในวัยเพียง9 ปีนี่คือนับว่าเป็นตัวประหลาดได้แล้ว แม้นี่จะเป็นกำลังที่เกิดจากการออกแรงสุดตัว และใช้ค้อนตีเหล็กเป็นตัวกลาง แต่เครื่องวัดระดับกำลังจะตัดค่ากำลังที่เกิดจากค้อนตีเหล็กออกเอง สามารถใช้กำลังได้ประมาณ500 กิโลกรัม ในเวลาเพียงเสี้ยววิ แม้แต่ผู้ชำนาญภูตสายกำลังก็อาจทำไม่ได้เช่นนี้ อย่างน้อยก่อนที่ตนเองจะถึงระดับอาจารย์ภูตก็ไม่มีระดับกำลังมากถึงเพียงนี้ ระดับกำลังมหาศาลแต่กำเนิดดังเช่นเขา ทำไมถึงต้องมีดวงจิตภูตเป็นหญ้าสีฟ้ากัน ควรจะเป็นดวงจิตภูตสายกำลังสิ หากดวงจิตภูตของเขาก็เป็นประเภทค้อน ถ้าเช่นนั้นเขาก็จะเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงแล้ว ถังวูหลินก็ตกตะลึงกับระดับกำลังของตนเองเช่นกัน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ากำลัง500กว่ากิโลกรัมจะหมายถึงอะไร แต่เขาก็รู้ดีว่ากำลังเท่านี้ในระดับผู้เชี่ยวชาญภูตหนึ่งวงแหวนนั้น น้อยคนนักที่จะมีทักษะภูตที่สามารถเทียบเคียงกับความแรงที่ตนใช้ค้อนตีเหล็กตีลงไปได้ อาจารย์ ข้าสามารถเรียนตีเหล็กระดับพันหลอมได้หรือยัง เขาเอ่ยถามเป็นการหยั่งเชิง หมางเทียนตื่นจากภวังค์พลางพยักหน้า ไม่คิดเลยว่ากำลังของเจ้าจะมากถึงระดับนี้ กลับไปห้องตีเหล็กของเจ้า เมื่อกลับถึงห้องตีเหล็กของถังวูหลิน หมางเทียนนำแร่สีขาวเงินออกมา แร่ชนิดนี้สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการตีเหล็กพันหลอมได้ เช่นนั้นข้าได้สอนเจ้าแล้ว นี่คือแร่เงินสมุทร มีความอ่อนตัวสูง และยังเป็นตัวนำพลังวิญญาณได้ดีอีกด้วย แร่ระดับนี้มีแต่การตีเหล็กพันหลอมถึงจะดึงประสิทธิภาพสูงสุดของมันออกมาได้ ต่อจากนี้เจ้าก็ใช้วัตถุดิบนี้ในการทดลอง ระดับพันหลอมนั้นไม่ใช่แค่การใช้ค้อนตีเหล็กพันครั้งเท่านั้น แต่ต้องขจัดสิ่งเจือปนในแร่ให้หมดสิ้น โดยการตีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความหนาแน่นเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันผลลัพธ์ที่ใหญ่ที่สุดของระดับพันหลอมก็คือขั้นพัฒนา ต้องเกิดจากความสามารถพิเศษในขั้นพัฒนาขึ้นระหว่างการตีแร่ จึงจะนับว่าเป็นระดับพันหลอมที่แท้จริง ยกตัวอย่างเช่น ค้อนทังสแตนพันหลอมที่เจ้าใช้อยู่ ระดับความแข็งของตัวทังสแตนนั้นสูงอยู่มาก หลังจากผ่านการตีระดับพันหลอม ปริมาตรของมันลดลงไป1 ใน 3ส่วน ในขณะเดียวกันระดับความแข็งเพิ่มขึ้นอีก2เท่าตัว และความสามารถพิเศษในขั้นพัฒนาของมันก็คือ น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นร้อยละ 30 แร่ชนิดเดียวกันมีแต่การพัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้น ถึงจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ และทำให้มันมีความระดับความแข็งที่สูงมากขึ้น ขั้นพัฒนาลักษณะนี้ของทังสแตนถือเป็นรูปแบบที่ง่ายที่สุด การตีระดับพันหลอมชั้นเยี่ยมยังสามารถทำให้เกิดความสามารถพิเศษในขั้นพัฒนารูปแบบพิเศษได้อีกด้วย ยิ่งขั้นพัฒนาดีเท่าไหร่ ราคาของแร่ที่ผ่านการตีระดับพันหลอมก็จะยิ่งสูงขึ้น ในการตีระดับพันหลอมนั้น ต้องตีตัวแร่ที่เป็นวัตถุดิบให้ถึงระดับพันหลอมเสียก่อน แล้วจึงใช้กรรมวิธีเดียวกันในการตีให้ขึ้นรูป ด้วยเหตุนี้ของชิ้นใดก็ตามที่สร้างขึ้นจากแร่ระดับพันหลอม จึงมีราคาสูงกว่าระดับร้อยหลอมมากกว่า100เท่า และมีการตีเหล็กถึงระดับพันหลอมได้ จึงจะเรียกได้ว่าช่างตีเหล็กผู้นั้นได้เข้าสู่สายอาชีพที่แท้จริงแล้ว ถังวูหลินยังไม่รู้ว่าคำว่าเข้าสู่สายอาชีพที่หมางเทียนกล่าวนั้น เป็นระดับที่ช่างตีเหล็กกว่าร้อยละ 90ไม่อาจเข้าถึงได้ แม้ใช้เวลาทั้งชีวิตก็ตาม ระดับพันหลอมไม่ได้อาศัยแค่การใช้กำลังเพียงอย่างเดียว สิ่งที่สำคัญกว่าคือความเข้าใจ โดยเฉพาะความเข้าใจในตัวแร่ ถังวูหลินฝึกฝนอย่างหนักที่นี่มา3 ปี บวกกับกำลังมหาศาลโดยกำเนิด ถึงได้มีคุณสมบัติที่จะลองการตีระดับพันหลอมในวันนี้ อาจารย์ ระหว่างที่ทำการตีระดับพันหลอมมีทักษะอะไรเป็นพิเศษไหม ถังวูหลินเอ่ยถาม หมางเทียนส่ายหน้า ไม่มีทักษะอะไรที่สอนได้ สิ่งที่ข้าสามารถบอกเจ้าได้คือ ระหว่างที่เจ้าตีระดับพันหลอม ให้คิดว่าแร่นั้นเป็นสิ่งมีชีวิต ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อศึกษามันระหว่างการตี มีแต่การศึกษาแร่จนเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว จึงจะทำให้มันยอมรับในตัวเจ้า และยอมให้เจ้าค้นพบความเร้นลับ และลักษณะเฉพาะตัวของมัน ระดับพันหลอมนั้นเรียกอีกอย่างว่าการตีเหล็กด้วยความคิด ช่างตีเหล็กแต่ละคนมีวิธีในการตีระดับพันหลอมให้สำเร็จแตกต่างกันไป ใช้ใจของเจ้าในการตีเหล็กแล้วจะเข้าใจมัน เข้าใจแล้ว ถังวูหลินพยักหน้า เดิมเขาคิดว่าหมางเทียนก็จะสาธิตให้ตนเองดูก่อน แต่เท่าที่ดูอาจารย์ไม่ได้คิดเช่นนั้น หากแต่จะให้เขาลงมือทำทุกอย่างเองเสียมากกว่า เขาเปิดแท่นตีเหล็กออก แล้วจึงใส่แร่เงินสมุทรเข้าไปในเตาหลอมที่อยู่ใจกลางแท่นตีเหล็กเพื่อเริ่มทำการหลอม แร่เงินสมุทรก้อนนี้มีขนาดหน้ากว้างประมาณ1ตารางฟุต ตัวแร่ส่องประกายแสงสีเงินนวลตา เมื่อนำมันเข้าสู่เตาหลอมแล้ว ถังวูหลินเริ่มทบทวนสิ่งที่หมางเทียนเคยสอนเกี่ยวกับลักษณะพิเศษของแร่เงินสมุทร แร่เงินสมุทรมีแหล่งกำเนิดจากใต้ทะเลที่มีระดับความลึกมากกว่า 1,000 เมตรเท่านั้น เป็นแร่หายาก ตัวแร่มีความแข็งสูง และมีความอ่อนตัวมากกว่าใต้อุณหภูมิที่สูง มันเป็นแร่ที่เป็นตัวนำพลังวิญญาณได้ดีมาก แร่เงินสมุทรชั้นเยี่ยมอาจเพิ่มพลังวิญญาณ50%ถึง10%ในระหว่างการทำหน้าที่เป็นตัวนำพลังวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นใช้ในด้านอุตสาหกรรมหรือการสร้างหุ่นจักรกล แร่นี้ล้วนนับได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีเยี่ยม แต่แร่เงินสมุทรก็มีปัญหาเช่นกัน นั่นคือความหนาแน่นของตัวแร่ที่สูงมาก จึงมีน้ำหนักที่เยอะจนน่าตกใจ อย่างแร่เงินสมุทรที่มีหน้ากว้างเพียง1ตารางฟุตนี้ ก็อาจจะมีน้ำหนักมากกว่า 200 หรือ 300 กิโลกรัมเลยทีเดียว ดังนั้นแม้มันจะมีมากพอ ก็ไม่สามารถใช้มันในปริมาณที่มากเกินไปในการสร้างหุ่นจักรกลได้ น้ำหนักของมันคือข้อจำกัดในการใช้งานเพื่อสร้างหุ่นจักรกล มันจึงถูกใช้ในการสร้างเครื่องจักรพลังวิญญาณที่มีขนาดใหญ่ไม่บ่อยนัก แร่เงินสมุทรเป็นแร่หายากสำหรับผู้ที่อยู่ในเมืองที่มีอาณาเขตลึกเข้าไปในผืนแผ่นดินนี้ แต่จะพบได้มากในเมืองท่าที่อยู่ริมทะเล และถือเป็นสิ่งสร้างรายได้ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับเมืองท่าใหญ่ๆ แร่เงินสมุทรที่อาจารย์ให้มา รูปร่างภายนอกดูสมบูรณ์ดี สีเสมอกันทั้งก้อน เห็นได้ชัดว่าเป็นแร่เงินสมุทรชั้นดีที่ผ่านการทำให้บริสุทธิ์แล้ว น้ำหนักของมันจึงอาจจะเยอะขึ้น แร่เงินสมุทรมีความแข็งมาก แต่หลังจากถูกเผาในอุณหภูมิที่สูงแล้ว ก็จะมีลักษณะอ่อนตัวเป็นพิเศษ แร่เงินสมุทรในสภาวะนี้จึงจะเหมาะสำหรับการนำมาตีมากที่สุด ระหว่างที่ทบทวนความรู้เกี่ยวกับแร่เงินสมุทร ถังวูหลินก็หยิบค้อนทังสแตนพันชั่งของตนเองที่อยู่ข้างๆขึ้นมา เมื่อจับค้อนไว้ในมือ ด้ามจับที่เย็นเฉียบทำให้ถังวูหลินรู้สึกตื่นตัวขึ้นมา ความรู้สึกท้อแท้ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาราวกับได้มลายหายสิ้นไปจนสิ้นในตอนนี้ มีเพียงแค่สองคำที่วนเวียนอยู่ในห้วงภวังค์ของเขานั่นคือ พันหลอม ค้อนทังสแตนพันหลอมมีสีดำสนิท แต่หากมองดูอย่างละเอียดแล้วก็จะพบว่าสามารถมองเห็นลวดลายรูปกลีบดอกไม้เรือนรางอยู่บนตัวค้อน ลวดลายนี้เป็นลักษณะพิเศษในระดับพันหลอมเช่นกัน แร่เงินสมุทรผ่านการเผาในเตาหลอมครึ่งชั่วโมงเต็มๆ ถึงอยู่ในระดับอุณหภูมิที่สามารถนำมาตีได้ แร่เงินสมุทรถูกยกขึ้นอีกครั้ง ถังวูหลินยกค้อนทังสแตนพันหลอมที่อยู่ในมือทั้งคู่ขึ้น ทันใดนั้นความมุ่งมั่นก็ฉายประกายในแววตาคู่นั้น เขายกค้อนในมือขวาขึ้นและตีลงไปบนแร่เงินสมุทรเบาๆ ทำให้เกิดเสียง ติ้ง ที่ใสและกังวาน การตีครั้งนี้เรียกว่าการทดสอบก่อนที่ช่างตีเหล็กจะเริ่มทำการตีเหล็กล้วนจะทำเช่นนี้เพื่อทดสอบความเหนียวทนทานของแร่วัตถุดิบ เมื่อเห็นท่าทางที่มุ่งมั่นของเขาแล้ว หมางเทียนจึงพยักหน้าเงียบๆ เด็กคนนี้มีความเข้าใจที่สูงมาก มิเช่นนั้นก็คงไม่สามารถฝึกฝนขั้นพื้นฐานจนดีเยี่ยมในภายระยะเวลาสั้นๆเพียง3 ปี เขามีอุปนิสัยที่หนักแน่น และมีความเฉลียวฉลาด เหมาะที่จะเป็นผู้สืบทอดวิชาของตนยิ่งนัก การตีระดับพันหลอมที่อยู่ตรงหน้า เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่สำคัญต่อเขายิ่งอย่างไม่ต้องสงสัย จากการเฝ้าสังเกตถังวูหลินในช่วงที่ผ่านมา หมางเทียนเชื่อว่าเขามีโอกาสที่จะทำสำเร็จ โดยเฉพาะในยามนี้ที่พละกำลังของเขาเพิ่มมากขึ้น ปัจจัยด้านกายภาพไม่เป็นปัญหาต่อการตีระดับพันหลอมสำหรับเขาอีกต่อไป ปีนี้เขาเพิ่งมีอายุ 9 ปี หากสามารถทำระดับพันหลอมได้สำเร็จ คงเป็นการสร้างประวัติการณ์ที่ต้องจารึกไว้เลยทีเดียว ตอนนี้ช่างตีเหล็กศักดิ์สิทธิ์ท่านหนึ่งเป็นผู้ครองสถิติระดับพันหลอมของสมาคมช่างตีเหล็กที่บันทึกไว้คืออายุ 11 ปี 3 เดือนกับอีก 2 วัน ถังวูหลินไม่อาจจะยั้งรู้ความคิดของหมางเทียนในตอนนี้ได้ ตอนนี้เขารวบรวมสมาธิและความมุ่งมั่นทั้งหมดมารวมกันอยู่ที่แร่เงินสมุทรที่อยู่ตรงหน้า เขายกค้อนข้างซ้ายขึ้น เสียงตึ้งดังขึ้นเมื่อเขาตีลงไปบริเวณขอบของแร่เงินสมุทร ทำให้ก้อนเงินสมุทรดีดตัวขึ้นเล็กน้อย ค้อนในมือขวาก็ตีลงมาราวกับสายฟ้าฟาดที่ขอบอีกข้าง ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เคยทำการตีระดับพันหลอมมาก่อน แต่เขาเคยทำอะไหล่โลหะระดับร้อยหลอมมานับไม่ถ้วน ไม่ว่าระดับพันหลอมจะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นต้องทำการตีระดับร้อยหลอมเพื่อขจัดสิ่งเจือปนในแร่ก่อนหน้านี้ และต้องเรียนรู้ถึงลักษณะเฉพาะของมันในระหว่างขั้นตอนการตีร้อยหลอม โดยปกติแล้วถังวูหลินจะไม่ได้ทำการตีเหล็กด้วยแร่ระดับสูงที่หาได้ยากเช่นนี้ ดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกที่เขาได้ลองตีแร่เงินสมุทร เขาจึงต้องเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ลักษณะเฉพาะของมัน ค้อนทั้งคู่ถูกยกขึ้น และเริ่มการตีอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมด แขนทั้งสองข้างที่ยกค้อนทังสแตนพันหลอมขึ้นนั้นใช้กำลังเพียง3-4ส่วนเท่านั้น ในเวลานี้ประกายไฟกระจายไปรอบทิศ เสียงตีเหล็กอย่างเป็นจังหวะราวกับเป็นการตีที่เปี่ยมไปด้วยความรื่นเริงดังก้องอยู่ในห้องตีเหล็กแห่งนี้ การตีระดับร้อยหลอมเสร็จสิ้นไปอย่างรวดเร็วเฉกเช่นเดียวกันกับการตีระดับพันหลอมที่ไม่ใช่แค่การตี 1,000 ครั้ง การตีระดับร้อยหลอมก็ไม่ใช่แค่การใช้ค้อนตีลงไป100ครั้งเช่นกัน แต่ต้องขจัดสิ่งเจือปนที่อยู่ในแร่ออกไป และเพิ่มความหนาแน่นของแร่ในสภาวะที่ไม่ทำให้โครงสร้างภายในของตัวแร่เกิดความเสียหาย หลังจากผ่านการตีระดับร้อยหลอมแล้ว ถังวูหลินรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของแร่หายากชนิดนี้ เงินสมุทรมีความแข็งมากกว่าแร่ทั้งหมดที่เขาเคยตีมา นอกจากนี้มันมีความยืดหยุ่นมากเมื่อตีลงไปแล้ว แรงสะท้อนที่ถูกส่งกลับมาทันที ราวกับว่าแร่เงินสมุทรกำลังต่อต้านกำลังของเขาอยู่ โชคยังดีที่ถังวูหลินไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดในการตี จึงยังมีกำลังเหลือมากพอที่จะควบคุมแรงสะท้อนกลับที่ส่งผ่านตัวค้อนมา เมื่อแร่ทั่วไปถูกตีด้วยค้อนทังสแตนพันหลอมที่หนักถึง 80 จิน หรือประมาณ 40 กิโลกรัมแล้ว ก็จะเกิดหลุมขึ้นทันที แต่แร่เงินสมุทรแม้จะอยู่ในสภาวะที่ถูกเผาจนแดงแล้ว เมื่อถูกตีก็เพียงแค่เปลี่ยนรูปร่างไปเล็กน้อยเท่านั้น แร่หายากที่มีความแข็งระดับนี้ แม้แต่จะทำการขจัดสิ่งเจือปนโดยการตีระดับร้อยหลอมก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายทีเดียว การฝึกฝนตีเหล็กมาตลอด3 ปีทำให้ถังวูหลินมีความอดทนสูง เขาไม่มีความรีบร้อนเลยแม้แต่น้อย แร่หายากที่ดีถึงเพียงนี้ ต่อให้ไม่สามารถทำการตีระดับพันหลอมได้สำเร็จ ก็ต้องตีระดับร้อยหลอมเพื่อขจัดสิ่งเจือปนให้สำเร็จ กำลังในการทุบของเขาไม่เพียงแค่ไม่เพิ่มขึ้น แต่กลับลดลงไประดับหนึ่ง ราวกับว่าเขากำลังปกป้องสิ่งมีค่าอยู่อย่างไรอย่างนั้น เขาเรียนรู้ลักษณะโครงสร้างของตัวแร่เงินสมุทรและรับรู้ถึงคุณสมบัติพิเศษของมันจากการตีอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อค่อยๆทำการขจัดสิ่งเจือปนในตัวแร่ออกไป หมางเทียนที่โดยปกติแล้วจะเข้มงวดมากก็ค่อยๆเผยรอยยิ้มบนใบหน้า เด็กคนนี้ฉลาดมากทีเดียว ตัวเขาเองไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรกับเขาแม้แต่น้อย แต่เขาก็ยังสามารถหาขั้นตอนกรรมวิธีที่เหมาะสมกับตนเองได้ เมื่ออยู่ต่อหน้าแร่หายากก็ควรทำประหนึ่งอยู่ต่อหน้าหญิงผู้เป็นที่รัก ควรจะปกป้องมันในระหว่างการตี หาใช่การออกแรงตีอย่างไม่ลืมหูลืมตา แม้ลักษณะภายนอกของแร่หายากจะแข็งมาก แต่หากโครงสร้างภายในเกิดความเสียหายแล้ว คุณสมบัติพิเศษของมันก็จะได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งด้วย แม้การตีด้วยความแรงที่ไม่มากนี้จะเพิ่มระยะเวลาที่ต้องใช้ในการตี แต่นี่เป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย โดยเฉพาะในสภาวะที่ไม่คุ้นเคยกับแร่หายากชนิดนี้ การตีเหล็กในระยะเวลาที่นานขึ้นจะช่วยสร้างความคุ้นเคยกับมันได้มากขึ้น เพื่อรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างภายในของมัน ถังหวู่หลินทำการตีเหล็กด้วยความมุ่งมั่นที่มากขึ้น ทำให้เขาค่อยๆเข้าสู่สภาวะที่น่าทึ่งยิ่งนัก นอกจากแร่เงินสมุทรที่อยู่เบื้องหน้าแล้ว เขาไม่รับรู้สิ่งอื่นใดอีก พลังวิญญาณและกำลังที่เพิ่มขึ้นทำให้กำลังกายและระดับสมาธิของเขาเพิ่มขึ้นด้วย สิ่งที่แม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ ก็คือหลังจากที่เขาต้องผ่านความเจ็บปวดทรมานเหล่านั้นมา พลังจิตของเขาก็เพิ่มขึ้นแล้วเช่นกัน คลิปจบแล้วฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนในตอนใหม่ๆค่ะ